แบบฝึกฟุตบอลในบ้านในวันที่ฝนตกนะครับ ก็หลังจากที่เราฝึกรับบอลบนอากาศมาแล้วทั้งข้างเท้าด้านใน ทั้ง หลังเท้า ทั้งเกี่ยวบอล ด้านข้าง ที่บอกผ่อนแรงก็ฝึกให้เด็กฝึกไปแล้ว ทีนี้ในบ้านพ่อแม่หรือผู้ปกครอง หรือโค้ชที่ โรงเรียนสนามแฉะหน้าบ้านแฉะสนามบอลไม่มีลูกไปเล่นไม่ได้ก็เอาลูกมาฝึกต่อไปก็คือรับจับ รับ control ลูกบอลบนอากาศทั้งรับและส่ง หลังจากที่เรารับอย่างเดียวแล้ว ก็อย่าลืมนะครับอันนี้สำคัญมากเลยคือ เริ่มจากง่ายไปยากนะครับ ง่ายไปยากนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงให้เขาทำอย่างเงี้ยแบบห้ามตกนะ โอ้ตายไป ยิ่งเด็กเล็กด้วยยิ่งเด็กแบบประมาณ10 กว่าหรือว่า คือมันยากอ่ะผู้ใหญ่ก็ยากคือแล้วมันจะไม่สนุกเพราะไม่สนุกเขาก็จะไม่อยากทำนะครับ เด็กๆเน้นความสนุกสนานไว้ก่อนเลย แล้วค่อยเพิ่ม challenge ให้เขา ทำให้เขา ยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาทำได้แล้วนะไม่ใช่ทำไม่ได้ก็บังคับให้เขาไปยาก ก็วิธีรับส่งจับส่งบอลบนอากาศง่ายๆก่อนเลยก็คือ เริ่มจากง่ายไปยากนะครับ ก็คอยสังเกตเขาว่าสิ่งที่เราให้ทำมันยากไปหรือเปล่า ก็คอยลด เงื่อนไขลง อย่างเช่นที่ผมจะกำหนดก็ โดนกำแพงแล้วตกหนึ่งที เราเล่นแล้วตกได้อีกหนึ่งที แล้วโดนกำแพงแล้วตกได้อีกหนึ่งที นี่ถือว่าง่ายแล้วนะสำหรับเด็ก10 กว่าขวบ ก็แต่ถ้าเด็กเล็กกว่านั้นก็ให้เขาตกกี่ทีก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวสาธิตให้ดูว่า ตกหนึ่งที ตกครั้งละทีเป็นยังไง อย่างนี้ครับ ตกหนึ่งเตะตก เตะตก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  เตะตกเตะตกเตะตก ตก ประมาณนี้ แต่ถ้าเขาทำไม่ได้บางจังหวะที่มันตกสองทีก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบ ถ้าเขายังทำไม่ได้ก็อย่าให้มันยากเกินไป แล้วก็ค่อยเพิ่มไป เมื่อทำอย่างนี้สำเร็จชำนาญแล้วเตะตกเตะตกคือตกได้อย่างละทีนี้ก็ให้ตกได้แค่ทีเดียว คือ เมื่อโดนกำแพงแล้วตกต่อไปห้ามตก สาธิตให้ดูนะครับ เมื่อโดนกำแพงแล้วตกได้ แต่เมื่อเรา control บอลแล้วห้ามตก โดนกำแพงแล้วตกได้ เมื่อเรา control บอลก็ห้ามตก ประมาณนี้ ลองย้อนดูนะครับ ผู้ปกครองหรือว่าเมื่อเขาชำนาญตกได้หนึ่งทีแล้ว ต่อไปก็ห้ามตก แต่ต่อไปห้ามตกนี้ยากมาก <laughs> ยากมากยิ่งถ้า กำแพงเล็กๆอย่างนี้ด้วย เล็กมากเลยใหญ่กว่าลูกบอลนิดเดียว ก็ถ้าเป็นกำแพงบ้านจะดีมากมันใหญ่เพราะว่าเขาสามารถเคลื่อนตัว แล้วก็เตะผิดพลาดได้บ้าง อันนี้ถ้าเตะผิดก็เข้าบ้านตรงข้ามเลย ก็น่าจะโดนด่า ก็เดี๋ยวมาดูแบบทำให้ดูตั้งแต่ง่าย ขยับไปยากเอาตกได้สองทีอย่างแรก เตะตบจับตบเตะหรือจะ จับเบิ้ล2 ที3 ที4 ทีถ้าเขาทำได้ให้เขาทำเลยนะครับ ถ้าเขาทำได้เขาทำเลยแต่เงื่อนไขก็คือตกได้ ไม่ตกก็ยิ่งดี หลังจากที่เขาทำอย่างนี้ได้แล้วเขาก็จะรู้ว่าใช้ส่วนไหนของเท้าจับบอลจะอยู่ใช้ส่วนไหนของเท้าส่งบอลจะตรงเดี๋ยวเขาจะ ซึมซับของมันเองด้วยวิธีการซ้อมแบบนี้ ก็ไปปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็ ตก2 ทีได้แล้วต่อไปตกทีเดียว โดนกำแพงแล้วตกเมื่อเรา control บอลเราห้ามตกแต่ถ้าเด็กพลาดก็ไม่เป็นไรบางมันก็ต้องมีบ้างยิ่งเด็กเล็กก็ตกกี่ทีให้มันตกไปเลย ทำได้ดีแล้วค่อย ให้ไม่ตกอย่างที่2คือตกได้1 ที ตกได้1 ที control บอลแล้วห้ามตก control บอลแล้วห้ามตก control บอลแล้วห้ามตก แต่ถ้าเด็กเขาปึ๊บปุ๊บอย่างนี้ไม่เป็นไร ไม่ต้องว่าครับ เขาทำต่อไปเรื่อยๆให้มันต่อเนื่องเขาตกโอ้ ตกไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาสามารถเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไปเองเรื่อยๆต้องใช้การฝึกฝนความชำนาญเรื่อยๆครับทั้งหลังเท้าทั้งเท้า แล้วต่อไปยากที่สุดเลยคือห้ามตกเลย บนอากาศอย่างเดียวแต่เสาเล็กๆนี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันติดผิดแน่นอนยิ่งเด็กด้วยใช้กำแพงบ้านใหญ่ๆ ข้างบ้านหรือกำแพงรั้วหรือ ที่มันมี ความกว้างและเรียบหน่อยสาธิตดูนี้ ทักษะพวกนี้มาจากตอนเราเดาะบอลทั้งนั้นเลยครับ ตอนเราจากฝึกเดาะบอลที่เคยทำลงไปแล้วเนี่ย เดาะบอลอย่างเดียวมันก็ตอนนี้เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าลูกบอลมาจากตรงไหนเราจะควบคุมลูกบอลได้ยังไง ก็เอาไปใช้กับ เด็กๆลูกหลานของท่านดูในวันที่ฝนตกโปรแกรมการซ้อมต้องเปลี่ยนอันนี้คือเพิ่มความสามารถเฉพาะตัวให้ลูกหลานของตัวเองของเราเองนะครับฝากไปด้วยมีอะไรก็ ถามไว้ ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับ